ครับสวัสดีครับนักเรียน I.P.1 ที่น่ารักทุกคนนะครับพบกับครูกฤษเนติประวัติกันอีกครั้งนะครับในชั่วโมงดนตรีเมโลเดี้ยน ครูคิดว่าที่ผ่านมานี่คงเล่นกันได้ นะครับคงพอจะเข้าใจแล้วนิ้วมือก็คงจะคล่องแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นอีกบทเพลงหนึ่ง คือเพลงแมงมุม คงจะรู้จักกันดีนะครับเดี๋ยวมาดูโน้ตกันเดี๋ยวมาลองโน้ต คงฝึกร้องแล้วก็ใช้ระบบนิ้วมือกัน คล่องแล้วนะครับวันนี้ก็ยังใช้ระบบนิ้วมือเหมือนเดิม นะครับก็คือโด เร มีฟาซอน โดก็คือนิ้วโป้ง แล้วก็เรชี้ ไปนิ้วกลางนี่เสียงมี แล้วก็มาที่นิ้วนางฟา แล้วก็นิ้วก้อยซอน ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ครูคิดว่านักเรียนที่น่ารักทุกคนนี่คงจะคล่องแล้ว นะครับที่ผ่านมา วันนี้ระบบนิ้วมือแล้วก็โน้ตก็ยังอยู่ใน5เสียงนี้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับ นักเรียนที่ยังไม่มีเมโลเดียนยังไม่ต้องตกใจนะครับร้องโน้ตแล้วขยับนิ้วมือซ้อมไปก่อน <coughs> ซ้อมฝึกให้ได้ นะครับวันนี้เดี๋ยวมาร้องโน้ตก่อนเลยเพลงแมงมุม นะครับ มาพร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยว ครูจะทีละวรรคทีละบรรทัด เดี๋ยวครูขึ้นโน้ตไว้ให้ พร้อมยังครับ ลองร้องโน้ตตามจังหวะ ช้าๆนะครับ พร้อมแล้วเตรียมตัวเลยนะครับ1 2 3 4โด โด โด เร มี มี มีเรโด เร มีโด วรรคแรก <coughs> ไม่น่ายาก ตอนนี้ลองร้องก่อนโอเคนะครับเห็นโน้ตแล้วนะเห็นโน้ตนะครับชัดเจนนะครับโอเคอีกครั้งหนึ่ง1 2 3 4โด โด โด เร มี มี มีเรโด เร มี โด โอเคนะครับได้อยู่เอาต่อไป ท่อนสองเลยพร้อมยังเตรียม1 2 3 4มีมีมีฟา ซอน ซอนซอนฟามีฟา ซอนมี อ้าว ได้ไหมได้ไหม เอาไปสองบรรทัดพร้อมกันเลยเอาเห็นโน้ตนะครับเอาเดี๋ยวครูขึ้นโน้ตไว้พร้อมยังโน้ตอยู่ด้านล่างตึงตึงเตรียม1 2 3 4โด โด โด เร มี มีมีเรโด เร มีโด2 3 4มีมีมีฟา ซอน ซอนซอนฟา มีฟาซอนมี โอเคนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ ตบมือตามจังหวะเลยได้ยินไหมครับเมื่อกี้เสียงครูเคาะจังหวะไปด้วย พร้อมยัง ร้องเลยเดี๋ยวร้องโน้ตมาถ้าเกิด นักเรียนยังไม่มีเครื่องมือไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเปิดโรงเรียนแล้วเดี๋ยวครูจัดเครื่องมือมาให้ ใจเย็นๆครับ พร้อมแล้วนะครับเตรียม ตบมือตามเลย1 2 3 4โด โด โด เรมี มีมีเรโด เร มีโด2 3 4มีมีมีฟาซอน ซอนซอนฟา มีฟา ซอนมี ได้นะอ้าวไปอีกรอบหนึ่ง1 2 3 4โด โด โด เรมี มีมีเรโด เรมีโด2 3 4มีมีมีฟาซอน ซอนซอนฟา มีฟาซอนมี คราวนี้เดี๋ยว กระดิกนิ้วตามเลย โดก็คือนิ้วโป้งทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งก็คือโดนั่นคือโป้ง เลชี้ มี กลางแล้วก็ฟา นิ้วนางแล้ว ซอนก้อย ชูมือขวาเลย เราลองโน้ตแล้วกระดิกสมมุติ ครูบอกโดใช่ไหมโด พร้อมเลย โอเคนะ ช้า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  พร้อมยังเตรียม1 2 3 4โด โด โด เร มี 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 เร โด เร มี โด 2 3 4มี มี มี ฟา ซอน ซอนซอนฟา มี ฟา ซอน มี อ้าว ถ้าเกิดเป็นนิ้วชี้นี่ ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่1 2 3 4โด โด โด เร มี ไป มี มี เร โด เร มี โด 2 3 4มี มี มี ฟา ซอนไป ซอนซอนฟา มี ฟา ซอน มี มีคือนิ้วกลาง จำไว้จำไว้ แยกประสาทให้ได้ โอเคไหมครับ อีกรอบหนึ่ง ไหวไหมช้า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  ตอนนี้เราฝึกนิ้วมือให้คล่องก่อนโด เร มี ฟา ซอนนี่ กระดิกให้ถูกเลยกระดิกนิ้วมือตามจังหวะพร้อมเตรียม1 2 3 4โด โด โด เร มี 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 เร โด เร มี โด 2 3 4 มี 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 ฟา ซอนไป ซอนซอนฟา มี ฟา ซอนมีอ้าว ฝึก3นิ้วสุดท้ายนี่ยากนิดหนึ่ง โอเค โอเคไหมครับอ้าวอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีการเป่าการวางนิ้วมือ โดเรมีบนเมโลเดียนให้ชม ต่อจากนี้ไป แต่ก่อนจะไปชมอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็กระดิกนิ้วมือแล้วร้องโน้ตตามที่ครูตอนที่ครูกำลังสาธิตเป่าโอเคไหมครับอ้าวพร้อมแล้วไป1 2 3 4โด โด โด เร มีไป มี มี เร โด เร มี โด 2 3 4มี มี มีฟา ซอนไอ ซอนซอนฟา มี ฟา ซอนมี อ้าวคงไม่เร็วเกินไปทันอยู่นะทันอยู่นะโอเค ซ้อมรอร้องแล้วกระดิกนิ้วมือซ้อมเลย นะครับอ้าวเดี๋ยวครูจะพาไป ชม การสาธิตการเป่า พร้อมร้องโน้ตแล้วมีโน้ตกำกับไว้ นะครับ บน ในเมโลเดียนเดี๋ยวเราวางมือเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ดูให้ดูโดเรมี ถ้านักเรียนมี เครื่องมือ ก็ลองวางนิ้วมือตามอย่างนี้โดเรมีฟาซอนวางอย่างนี้ แล้วกระดิกนิ้วตาม ตอนที่ครูร้องหรือนักเรียนร้องก็ กด โดก็กดหน้า โป้งชี้กลางนางก้อยวางเรียงไว้อย่างนี้เห็นไหมครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูวิธีการเป่า เดี๋ยวครูจะเป่าให้ชมดู สาธิตให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่ง <coughs> พร้อมยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยนะครับ1 2 3 ครับสวัสดีครับพบกันอีกนะครับในโน้ตเพลงเมโลเดียน นะครับสำหรับวันนี้เป็นเพลงขั้นพื้นฐานคือเพลงแมงมุม นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกกันดูนะครับสำหรับ น้องๆที่จะเริ่มเป่าเมโลเดียนในช่วงแรก เรียงนิ้วไปเลยนะครับตอนฝึกนะครับดูโน้ตแล้วก็ เริ่มจากนิ้วโป้งวางที่โดเลยเห็นไหมครับโดแล้วก็มานิ้วชี้เร มีฟาซอน วางมือไปเลย เดี๋ยวจะลองโน้ตช้าๆนะครับแล้วลอง กดนิ้วตามช้าๆไปนะครับลองดูครับ โด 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 เร มี มีมี เล โด เร มีโด มีมี มีฟาซอน ซอนซอนฟามีฟาซอนมี ครับลองเล่นกันดูนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีความสนุกสนานกับการ เป่าเมโลเดียนนะครับ พบกันใหม่ในบทเพลงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ชมดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง พอเล่นกันได้นะ อย่างน้อยตอนนี้ I.P.1 นี่ครูให้ ฝึกระบบนิ้วมือ กระดิกนิ้วตามโน้ตที่ครูร้อง แล้วก็ร้องตามโน้ตเป็นจังหวะ ให้ได้ ตอนนี้โอเคแล้ว เครื่องมือตอนนี้นักเรียนยังไม่มีนะครับยังไม่ต้องกังวลนะครับ ฝึกร้องแล้วขยับนิ้วมือ ตามระบบนิ้วมือ โด เร มี ฟา ซอนตอนนี้เอาเท่านี้ก่อน โอเคนะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจกัน เมื่อชมไปแล้วเข้าใจแล้ว ร้องโน้ตได้แล้วอ้าวเดี๋ยวเรามาฝึกต่อ อีกสักสองรอบพร้อมยัง <laughs> พร้อมนะพร้อมแล้วนะครับโอเคเตรียม ชูมือขวาเลยพร้อมยัง ครูร้องแล้วกระดิกนิ้วมือให้ทันนะเดี๋ยวครูจะเขียนโน้ตไว้ขึ้นโน้ตไว้ แล้วก็ดูโน้ตตามแล้วก็ขยับเลยพร้อมยังเตรียม1 2 3 4โด โด โด
เร มีไป มี มี เร โด เร มี โด 2 3 4 มี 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 ฟา ซอน ซอนซอนฟา มีฟา ซอนมี เอาทันนะอีกรอบหนึ่ง 1 2 3 4โด โด โด เร มี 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 เร โด เร มี โด 2 3 4 มี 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 ฟา ซอน ซอนซอนฟา มี ฟา ซอน มี โอเคนะครับ ถ้ายังไม่ทันไม่ต้องกังวลค่อยๆฝึกไป นะครับตามโน้ตเพลงที่ ครูส่งมาให้ดูในคลิปเลย ช้าๆค่อยๆซ้อมไปวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวนักเรียนจะคล่องแล้วได้ขอให้ฝึกนะครับดนตรีนี่คือวิชา ที่เป็นทักษะ นักเรียนค่อยๆขยับนิ้วไปช้าๆร้องอันดับแรกก็คือร้องโน้ตให้ได้ก่อน ร้องโน้ตตามครูตามจังหวะ โอเคนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ ในบทเพลงต่อๆไปแล้วก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆช้าๆไปช้าๆไม่ต้องรีบร้อนขอให้ได้จังหวะร้องโน้ตให้ได้โอเคแล้วครับ มีความสุขแล้วครับขอให้มีความสุขในการร้องและฝึกดนตรีเมโลเดี้ยนนะครับ ครูหวังว่านักเรียนคงจะมีความสุขและสามารถเล่นกันได้ นะครับ พบกันใหม่ นะครับ ในเพลงต่อๆไป แล้วก็ช่วงนี้ที่เหนือสิ่งใดนักเรียนทุกคนครูปรารถนาดีนะครับ อย่าลืมนี่เห็นไหมใส่หน้ากาก เวลาจะไปไหน ระวังป้องกันตัวเอง แล้วพบกันใหม่ครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ I.P.1 สู้ๆโอเคนะครับ สวัสดีครับ